จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ Born to Biz ของเราได้รับเกียรติจากดร.พิศาล จันทฤทธิ์รัศมี ผู้ก่อตั้งบริษัทการ์กัวแล็บ เชิญรับชมได้เลยครับ
ยี่ห้อต่างประเทศทั้งนั้น นะมาผลิตนะ ซึ่งยุคของผมเนี่ยนีเวียเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้ามานีเวียถ้าเราเคยได้ยินนะเพิ่งเข้ามาได้สัก 2-3 ปี นะครับแล้วก็กลุ่ม Direct Sale ที่เราเห็นอยู่นะก็มีอยู่แค่ 2 บริษัทไม่เยอะแต่ก็ เป็นสินค้าที่มีผลิตในไทยมั่งหรือก็มีนำเข้าบ้าง นะครับ อย่างยี่ห้อดังๆที่เราเห็นทุกวันนี้ขนาดนั้นยังไม่มานะครับในช่วงที่ผมเริ่มต้นเนาะทีนี้ผมก็ รับใช้ สหพัฒน์ก่อนในเครือสหพัฒน์เขามีหลายบริษัทด้วยกันเราก็รับใช้บริษัทชื่อว่า New City ก็ทำทั้ง น้ำยาซักถุงน่องเชอรี่ลอนทำสบู่เหลวอาบน้ำ ที่ว่าน้ำผึ้งสบู่เหลวน้ำผึ้ง แล้วก็ทำลิปสติกนะเริ่มจากยี่ห้อมิโมซ่า อย่างนี้นะครับ
ตอนนั้น
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ไป ดิวหรือไปติดต่อหาลูกค้ามาได้ยังไงบ้างครับถึงได้สหพัฒน์มาเนี่ย
ครับ คืออย่างนี้นะครับก็ที่เล่าให้ฟังว่าในปี 22เนี่ยอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็ทำให้กับบริษัทนี้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เขาต้องการและยังทำไม่ได้นะฮะฉะนั้นผมเข้าไปก็ทำเรื่องโลชั่น แล้วก็ทำเรื่องลิปสติก นะครับแล้วต่อมาก็มีทำพวกแป้งฉะนั้นผมจะอยู่ในห้องวิจัยตลอด นะครับ ก็วิจัยโดยที่ว่าเรามีพื้นฐานความรู้จากเมืองนอกมานิดนึง แล้วนอกนั้นก็วิจัยเอาละเพราะว่าที่เมืองไทยนี่นะ เครื่องมือทดสอบยุคนั้นก็ไม่มี พอเราไปสอบถามเนี่ยนะอย่างเช่นเราอยากจะรู้ว่าไอ้เครื่องวัดความแข็งของแว็กซ์อะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นรูปกรวยนะฟิชเชอร์แล้วก็ กดลงมา ซึ่งอุตสาหกรรมขนมปังอุตสาหกรรมยางก็ใช้กันอ่ะโอ้โห เราดูแล้วแพงจัดเลย นะเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับแต่เราก็ค้นคว้าจากนั้นอ่ะผมก็ไปอยู่ในแลบค้นคว้าตลอด5 ปี จนกระทั่ง จุดที่เราขายหุ้น นะครับขายหุ้นแค่นี้ พอดีที่เมืองนอกเนี่ย จะมีจัดซื้อจากเคมาร์ทมาเคมาร์ทเขาจะจัดซื้อพวกสีสันอ่ะพวกลิปสติกกับแป้งทาหน้าต่าง เขาซื้อจากไต้หวันอยู่แล้วล่ะเขาเชื่อว่าเมืองไทยทำได้ เขาเลยมาพักที่โรงแรมเชอราตัน เนี่ยถามเจ้าของโรงแรมว่าเมืองไทยมีใครทำอันนี้ไหม พอดีหุ้นส่วนผมด้วยอาจารย์อ่ะเขา ทางเจ้าของเชอราตันรู้จัก นะครับก็เลยแนะนำมา พอแนะนำมาจุดที่ผมทำให้ผมขายหุ้นตรงที่ว่าเราจะเด็กหนุ่มนะท้าทายอยากจะส่งเข้าอเมริกาอยู่แล้ว ก็ สุดท้ายเนี่ย มันเรื่องของตกลงไม่ได้ก็แค่เรื่องว่า หนึ่งเรื่องของราคาและเรื่องของหุ้นส่วนคืออเมริกาเนี่ยเขามาจะมาร่วมทุนกับเรา นะโดยที่เขาจะถือหุ้น 50-50 เท่าเรา นะครับ ทีนี้เนื่องจากพวกเราเนี่ยพอศึกษากฎหมายแล้วเนี่ยเราบอกเอ๊ะ
อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ